สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์สู้รบที่ชายแดนไทยเมียนมาค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้น แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์สำคัญ โดยเฉพาะในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง นอกจากนี้เราก็จะดูเรื่องผลกระทบจากการโจมตีทางอากาศต่อพลเรือนในพื้นที่อื่น ๆ ด้วยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจพัฒนาการสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น แล้วก็ลองดูว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเราบ้างนะคะ ตอนนี้ภาพรวมของความขัดแย้งต้องบอกว่าทวีความรุนแรงขึ้นจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะแรงกดดันต่อฐานที่มั่นของฝ่ายสภาทหารหรือ เอส เอ ซี ที่อยู่ใกล้ๆชายแดนไทยเรานี่แหละค่ะ เรายังเห็นการใช้กำลังทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหลักของทาง เอส เอ ซี เขาในตอนนี้เลย เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากข่าวใหญ่เลยนะคะ คือการเสียฐานที่มั่นสำคัญ ชื่อว่าฐานอุคริทะในรัฐกะเหรี่ยง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ฐานนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ค่ายทหารธรรมดานะคะ แต่ว่ากันว่าเคยถูกใช้ถ่ายทำหนังโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายทหารด้วย ที่ชื่อรั้วมีชีวิตอะไรทำนองนั้น การเสียฐานที่เคยสร้างภาพลักษณ์แบบนี้ไปเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เสียพื้นที่ทางทหาร แต่มันกระทบเรื่องขวัญกำลังใจด้วย จริงๆ มีนายทหาร ซี ดี เอ็ม ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นทหารที่เข้าร่วมอารยะขัดขืนนะคะ เขาให้ความเห็นไว้ว่า การเสียฐานนี้เป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่ของกองทัพเลย และมันก็ยังสะท้อนความสำเร็จของฝ่ายต่อต้านด้วย โดยเฉพาะ เค เอ็น ยู หรือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ที่ดูเหมือนจะรุกคืบได้ต่อเนื่องมาก ๆ ในพื้นที่ชายแดน ถ้าเราย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ย เค เอ็น ยู ก็ยึดฐานสำคัญสำคัญของ เอส เอ ซี มาได้หลายแห่งแล้วนะคะ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่นะคะ ตอนนี้เหลือฐานที่มั่นสำคัญจริง ๆ ของ เอส เอ ซี ในบริเวณนั้นแค่ สอง แห่งเท่านั้น คือฐานวอลเลกับฐานที่ถลาะ ซึ่งนี่มันก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงการควบคุมพื้นที่แบบค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวค่ะ พอพูดถึงฐานวอลเลก็มีรายงานเข้ามาพอดีเลยนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่นั่นก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มีข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เอง ฝ่ายต่อต้านใช้โดรนโจมตีคลังอาวุธของฐานวอลเลจนเกิดระเบิดใหญ่มาก เสียงดังมาถึงฝั่งไทยเลยค่ะ การโจมตีด้วยโดรนที่คลังอาวุธวอลเลเนี่ยมันชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ คือมันแสดงถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยี แล้วก็ยุทธวิธีของฝ่ายต่อต้าน ที่เขาสามารถเล็งเป้าหมายสำคัญ อย่างคลังอาวุธได้แม่นยำขึ้น ซึ่งฐานวอลเลเนี่ยตามข้อมูลที่เรามี ถือเป็นฐานยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ แห่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่นั้นของ เอส เอ ซี มีรายงานว่าฐานวอลเลกำลังถูกปิดล้อมอยู่ และทาง เอส เอ ซี เองก็พยายามตอบโต้อย่างหนักเหมือนกันนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ก็มีการส่งเครื่องบินรบยักษ์ สิบสาม ศูนย์ มาทิ้งระเบิดหลายครั้งในพื้นที่รอบๆฐาน การที่ เอส เอ ซี ต้องใช้เครื่องบินรบเข้ามาโจมตีตอบโต้ทั้งๆที่ฐานอาจจะถูกปิดล้อมอยู่เนี่ย มันก็สะท้อนความพยายามอย่างยิ่งยวดนะคะ ที่จะรักษาฐานนี้ไว้ให้ได้ เพราะว่าการส่งกำลังบำรุง หรือแม้แต่การจะหนีออกจากฐานตอนนี้ เข้าใจว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ ฟังดูสถานการณ์ล่อแหลมมากเลยนะคะสำหรับฐานวอลเล ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างยิ่ง ทีนี้นอกจากสถานการณ์ชายแดนที่กำลังเข้มข้นมากๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ คือเรื่องการโจมตีทางอากาศของฝ่าย เอส เอ ซี ในพื้นที่อื่นๆ มีรายงานจากเมืองทับเป็ดจิ้นในเขตมันดาเล อันนี้ค่อนข้างไกลจากชายแดนออกมาหน่อย ว่าเมื่อคืนวันที่ สิบสอง กรกฎาคม มีการทิ้งระเบิดใส่หมู่บ้านพลเรือน เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ มีรายงานว่าเป็นการทิ้งระเบิดขนาดค่อนข้างเลินด้วย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ ลงที่หมู่บ้านเลจจี้ แล้วก็อย่างเกว่น ผลก็คือมีพลเรือนบาดเจ็บ สี่ คน ในนั้นมีวัยรุ่นหญิงอายุ สิบหก ปีรวมอยู่ด้วย แล้วก็บ้านเรือนเสียหายไปอีก สี่ หลัง ที่ยังมีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่พลเรือนแบบนี้อยู่ ทั้งๆที่ดูเหมือนสมรภูมิหลัก จะอยู่แถวชายแดนมากกว่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดมากนะคะ คือมันตอกย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศเนี่ยยังคงเป็นยุทธศาสตร์หลักของ เอส เอ ซี อย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วผลกระทบมันก็มักจะตกอยู่กับพลเรือน แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะดูเหมือนห่างไกลจากสมรภูมิหลักก็ตาม เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับการกำหนดเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศว่ามันแม่นยำแค่ไหน มีการแยกแยะเป้าหมายพลเรือนกับเป้าหมายทางทหารอย่างชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นการโจมตีที่ไม่ได้แยกแยะมากนัก นอกจากเรื่องการโจมตีทางอากาศแล้วนะคะ ยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่า มีการรุกคืบภาคพื้นดินของทหาร เอส เอ ซี เข้าไปในเมืองทับเป็ดจิ้นด้วย ซึ่งก็ทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องผลัดถิ่นหนีภัยการสู้รบกันอีก และแน่นอนค่ะ ทั้งฝ่ายต่อต้านในพื้นที่ แล้วก็พลเรือนเองก็ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน ทั้งเรื่องอาวุธ เรื่องอาหาร เรื่องยารักษาโรคต่างๆ ฟังดูแล้วสถานการณ์โดยรวมยังคงซับซ้อนแล้วก็รุนแรงในหลายพื้นที่เลยนะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันหมายความว่ายังไงคะ เรากำลังเห็นความคืบหน้าอย่างชัดเจน ของกองกำลังฝ่ายต่อต้าน โดยเฉพาะ เค เอ็น ยู ในการยึดคืนพื้นที่ตามแนวชายแดนไทย การเสียฐานอุคริทะเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันเป็นทั้งความพ่ายแพ้ทางทหาร แล้วก็เป็นความเสียหายเชิงสัญลักษณ์ของ เอส เอ ซี ด้วย ส่วนฐานวอลเลซึ่งเป็นฐานสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างยิ่งอย่างที่เราคุยกันไป แต่ในขณะเดียวกัน การโจมตีทางอากาศของ เอส เอ ซี ก็ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อพลเรือนในหลายพื้นที่ ไม่ใช่เฉพาะบริเวณชายแดนเท่านั้น สำหรับประเด็นที่ควรจับตาเป็นพิเศษจากสถานการณ์ล่าสุดนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดค่ะ เมื่อเราเห็นสัญญาณว่ากองกำลังภาคพื้นดินของ เอส เอ ซี เนี่ยดูเหมือนจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ มีการสูญเสียฐานที่มั่น หรือแม้กระทั่งทหารหนีทัพ อย่างกรณีที่ทหารอุคริทะที่มีทหารเกือบร้อยนายหนีเข้ามาฝั่งไทย มันก็ยิ่งทำให้ทาง เอส เอ ซี ต้องพึ่งพากำลังทางอากาศมากขึ้นไปอีก เพื่อชดเชยความอ่อนแอของภาคพื้นดิน คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วพลวัตของสงครามทางอากาศในเมียนมามันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะเข้มข้นขึ้นไหม รูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วมาตรการในการปกป้องพลเรือนล่ะคะ ในภาวะสงครามที่มันซับซ้อนแล้วก็ยังดำเนินต่อไปแบบนี้ มันจะมีประสิทธิภาพหรือจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในอนาคต อันนี้เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ